วันที่ 1 มีนาคม ปี 1954 โลกได้เห็นการระเบิดที่ทรงพลังที่สุดเท่าที่สหรัฐเคยทำขึ้น มันคือ Castle Bravo การทดสอบระเบิดไฮโดรเจนที่รุนแรงจนเกินกว่าที่นักวิทยาศาสตร์คาดคิดถึง 2 เท่า จุดประสงค์ของการทดสอบ สหรัฐต้องการทดสอบพลังของระเบิดไฮโดรเจนรุ่นใหม่ แต่ไม่มีใครคาดคิดเลยว่า ผลลัพธ์ที่ได้จะไม่ใช่แค่ระเบิดธรรมดา แต่เป็นหายนะจากความผิดพลาดของสูตรคำนวณ
นักวิทยาศาสตร์ประเมินผิดทำให้ Castle Bravo ระเบิดรุนแรงกว่าที่คาดไว้ถึง 2 เท่า แสงวาบสว่างจ้า ปรากฏขึ้นราวกับดวงอาทิตย์ดวงใหม่กำเนิดขึ้นบนโลก หมู่เกาะใกล้เคียง โดนเถ้ากัมมันตรังสี เถ้ากัมมันตรังสีตกลงใส่หมู่บ้าน โรงเกลับ โรงเกริก และอุติริก ชาวบ้านไม่รู้เลยว่า หิมะที่ตกลงมา คือสารกัมมันตรังสีที่อันตรายถึงชีวิต
ผลกระทบต่อมนุษย์ หลายชั่วโมงต่อมา ร่างกายของคนในหมู่บ้านเริ่มแสบร้อน ผมร่วง คลื่นไส้ และมีอาการฟุ้งซ่าน นี่คือสิ่งที่เรียกว่า การเผาด้วยรังสีแบบเฉียบพลัน ไม่เพียงแต่ชาวหมู่เกาะเท่านั้น เรือประมงญี่ปุ่นชื่อ ไดโกะ ฟุกุริวมารุ ก็โดนเถ้ากัมมันตรังสีด้วย หนึ่งในลูกเรือต้องเสียชีวิตหลังจากได้รับปริมาณรังสีอย่างหนัก
แผ่นดินที่ยังคงปนเปื้อน หลายพื้นที่ของหมู่เกาะมาแชลยังไม่สามารถกลับไปอยู่อาศัยได้จนถึงทุกวันนี้ นี่คือรอยแผลที่ Castle Bravo ทิ้งไว้บนโลกของเรา Castle Bravo กลายเป็นสัญลักษณ์ของความผิดพลาดมนุษย์ ที่สามารถลบหมู่เกาะทั้งกลุ่มจากแผนที่ได้ในพริบตา และเป็นบทเรียนว่าเพียงตัวเลขผิดเพียงหนึ่งค่า อาจเปลี่ยนโลกไปตลอดกาล